เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่า กรณีสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมันเกิดมาจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบ และรัฐธรรมนูญปีหกสิบนั้นเนี่ยนะคะก็ถูกเขียนถูก ร่างขึ้น โดยกลุ่มที่ยึดอำนาจเข้ามา คือไม่ว่าพวกคุณจะเบี่ยงไปทางไหนนะคะมันก็มันก็ไม่มีอะไรนะจะเบี่ยงไปทางไหนความจริงมันก็คืออย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่เขาเขียนนะคะให้นายกเนี่ยนะคะอยู่ในตำแหน่งหรืออยู่ในวาระเพียงแค่แปดปีนั้นเนี่ยนะคะ มันคือการสกัดกั้นฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งเขาลืมคิดว่าอ่าอันเนี้ยมันอาจจะเข้าตัวเพราะว่าตอนนั้นก็ออกมาพูดว่าจะอยู่ไม่นานนะคะอยู่นานหรือไม่นานก็คิดดูกันแล้วกันค่ะว่าถ้าเขาอยู่อีกสองปีนี่คือก็อยู่สิบก็ก็ก็คืออยู่เป็นสิบปีแล้วอะนะทีนี้ คนที่มาเสนอ ก็กลับกลายเป็นสว ที่ได้รับผลนะคะคือได้ได้เป็นสวจาก กลุ่มเนี้ยที่เขียนรัฐธรรมนูญเนี่ย นะคะในขณะเดียวกันที่ฉันบอกว่า เวลาที่พวกคุณเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ย นะคะ กฎกติกาอะไรต่างๆนั้นเนี่ยนะคะเพื่อสกัดกั้นฝ่ายตรงกันข้าม นะคะแต่แล้วเสร็จแล้วพอคุณอยู่มาจนถึงตรงนี้ มันก็เข้าตัวไงเพราะว่ามันก็จะมีประเด็นที่ว่านายกเนี่ยห้ามอยู่เกินแปดปี ก็มีเรื่องถึงขนาดต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญต้องมีเรื่องที่แบบต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สามสิบกว่าวันแล้วต้องมีเรื่องที่ทำให้ประชาชนทั้งประเทศต้องมานั่งเฝ้าต้องมานั่งดูปัญหาของคนคนเดียวที่มันอยากจะอยู่ยาวเนี่ยนะคะให้มันวุ่นวายไปกันจนหมด เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะที่ฉันบอกว่าตัวของสวเองนอกจากที่มีคนถามดิฉันว่าสวเนี่ย มีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติวันนี้คงชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่ได้มีประโยชน์ต่อประเทศชาติแต่มีประโยชน์ต่อผู้มีอำนาจที่ทำให้เขาได้มีโอกาสได้เป็นสวเท่านั้นเอง คือมันไม่อับไม่อายกันบ้างเหรอ ที่ทำกันอย่างเงี้ย จิตสำนึกมันไม่มีกันบ้างเลยเหรอคะว่ามันน่าเกลียด จริงๆแล้วในตอนที่มีการโหวตเนี่ยนะฮะมันก็เข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสามนะฮะเพราะว่ามันเป็นการโหวตโดยที่เหมือนกับว่านัดกันมา เหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะมันไม่มีแตกแถวเลยอะ เดี๋ยวจำได้ว่าสวสองร้อยห้าสิบคนตอนนั้นมีคนหนึ่งที่ป่วยก็จะอยู่คือทั้งหมดเนี่ยเลือกประยุทธ์หมดเลย ความจริงแล้วเนี่ยนะคะจะจะจะแบบแบ่งมาเลือกตรงนั้นตรงนี้แต่ที่สุดแล้วสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกประยุทธ์มากที่สุดเนี่ยยังไงประยุทธ์ก็ได้เป็นนายกอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่แตกแถวเลยไง แล้วสวเหล่านี้นะคะตลกมากตรงที่ว่า นะคะ เวลาที่มีคนไปบอกว่าสวเนี่ยไม่มีประโยชน์เนี่ยเขาก็จะโกรธ แล้วเขาก็รับกันอย่างหน้าไม่อายเลยนะคะว่า จะทำไมอ่ะเขาก็อยากให้คนเขาก็อยากให้ประยุทธ์เนี่ยนะคะได้อยู่ต่อ แล้วการเป็นสวของพวกเขา นะคะก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องไปดูแลคนอื่น นะยกตัวอย่างในการอภิปรายในสภาแต่ละครั้งเราก็จะได้เห็นบทบาทของสวแต่ละคนซึ่งวันนี้นะคะคนที่เราแบบเห็นบ่อยๆที่ทำท่านักเลงอยู่ในสภาเนี่ยนะคะก็กลับกลายเป็นคนหนึ่งที่เสนอเรื่องนี้ร่วมกับนายสมชายแสวงการนะที่บอกว่าต้องการที่จะมาแก้รัฐธรรมนูญดิฉันบอกว่าอับอายกันบ้างเถอะ ในช่วงของวันเด็กวันครูเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ทุกคนก็ต้องเคยเป็นเด็กและทุกคนก็ต้องผ่านครูมาแล้วทั้งนั้น แต่พวกคุณก็กลับกลายเป็นเหมือนคนที่ว่าไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่คำนึงถึงหนังหน้าตัวเองแหละ หรือว่ามันนี้มันเป็นยุคสุดท้ายแล้วที่คุณจะมีโอกาสมีอำนาจถึงได้หวงแหนกันขนาดนี้แต่มันขัดตาค่ะแล้วที่ฉันบอกว่านอกจากจะขัดตาของประชาชนแล้วเนี่ย มันไม่รู้สึกตะขิดตะขวงหรือละอายแก่ใจบ้างเหรอคะที่จะทำอย่างนั้น อย่าลืมนะคะว่าสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนมาจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่ถูกร่างโดยคนที่ยึดอำนาจเข้ามากลุ่มพวกที่ยึดอำนาจเข้ามาทั้งสิ้น ทำไมพวกคุณถ้าเผื่อว่าทำเพื่อประเทศชาติดิฉันยังไม่เคยเห็นสวคนไหนลุกขึ้นมานะคะตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับทุนจีนสีเทาหลานนายกทำไมถึงไปเปิดบริษัทในค่ายทหารได้ทำไมน้องชายทำงานแค่นะคะ ทำไมน้องชายเนี่ยนะคะมีวันหยุดต้องสามร้อยกว่าวันทำงานแค่สี่วัน เรื่องเหล่านี้ไม่ถูกนำมานะคะพูดถึง จริงอยู่สวมีหน้าที่ที่จะเพียงพิจารณากฎหมายแต่ว่า วันนี้คุณไม่ได้มีหน้าที่แค่พิจารณากฎหมายไงคุณมีหน้าที่ถึงขนาดที่ว่าออกมาสั่งสอนคนนั้นคนนี้ออกมาโต้คารมกับพรรคการเมืองออกมาหาว่าพรรคการเมืองหรือนักการเมืองนั้นเนี่ยนะคะมาไม่ดีไม่มีเกียรติไม่นู่นไม่นี่ เขาจะมีเกียรติหรือไม่แต่เขามาจากประชาชนนะคะอันนี้พวกคุณควรที่จะตระหนักกันเอาไว้ให้มากๆคนที่ไม่ได้มาจากประชาชนแล้วก็มีเงินเดือนนะคะที่ประชาชนเสียภาษีไปเป็นเงินเดือนพวกคุณนั้นเนี่ยนะคะอย่างน้อยๆก็ต้องทำตัวที่ดิฉันอยากจะใช้คำว่า ก็ให้มันรู้จักสงบเสงี่ยมแล้วก็เกรงใจเห็นหัวประชาชนบ้าง ไม่ใช่คิดจะเสนออะไรก็มาเสนอวันนี้ฉันบอกว่าการที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญปมนะคะ วาระแปดปีเนี่ยให้มันเป็นแบบว่าลอยตัวไปเลยคือจะอยู่กี่ปีก็ได้ ถามว่าวันนี้นะคะถ้าพวกคุณไม่ได้แก้เพื่อประยุทธ์เพื่อประวิตร นะคะถ้าวันนี้นะคะพวกคุณรู้สึกว่าคนที่ควรจะได้เป็นนายกเนี่ยนะคะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยคุณจะแก้ไหม อ่านะคะทีนี้ดิฉันบอกว่าสวเนี่ยนะคะมีวาระเนี่ยห้าปี การที่ทำให้เหลื่อมกับวาระของรัฐบาลเนี่ย มันเจตนาก็จะมองเป็นอะไรไปได้คะเจตนาก็มองไปได้ว่าอยู่อีกหนึ่งปีเพื่อโหวตนายกไง สมมติว่าต้องการที่จะให้คนเนี้ยเป็นนายกต่อไปอีก นะคะ ก็ให้ก็ให้สวเนี่ยมีโอกาสโหวตได้เขาเป็นนายกต่อไปอีก เสร็จแล้วพอหมดวาระแล้วนะคะดิฉันบอกว่าถ้าไม่ได้มีกฎหมายว่าสวต้องมาจากการเลือกตั้ง ไอคนที่ได้รับโหวตให้เป็นนายกคนต่อไปก็ต้องตั้งพวกนี้เข้ามาอีก ซึ่งในสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมันจะมีตัวเป้งๆตัวตึงๆนะพวกนี้ต้องได้กลับเข้ามาอีกซึ่งเราก็คุ้นหน้ากันมาตั้งแต่ช่วงหลังรัฐประหารปีสี่เก้าแล้ว ที่เข้ามานั่งทำหน้าที่กัน ที่มี ในตอนที่มันมีการเลือกตั้งในตอนที่มันมีพรรคการเมืองที่เข้มแข็งแล้วมันก็มีการเลือกสวเนี่ย นะคะก็ถูกตำหนิจากพวกสลิมจากพวกที่แบบว่าโอ้โหนะคะฉันบอกว่ามึงจะโลกสวยไปไหน ที่บอกว่าสภาวุฒิสภาเนี่ยมันเป็นสภาผัวเมีย แต่ว่าเขาจะเป็นสภาผัวเมียหรือจะเป็นสภาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันมาจากประชาชนไง แต่พวกคุณนะคะวันนี้ที่ฉันบอกว่าถ้าไม่ใช่เป็นสภาผัวเมียพวกคุณก็เป็นสภาพวกพ้องเอาปะ มีใครบ้างที่ไม่รู้จักคนที่จิ้มคุณเข้ามา และมีใครบ้างที่ไปจากประชาชน โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของ อ องค์กรต่างๆเหล่านี้ จริงๆมันควรจะประกอบไปด้วยประชาชนนะคะทุกภาคส่วน คนขับแท็กซี่ควรมีโอกาสเข้าไปนั่งในสภานะหรือแม่ค้าที่หาบเร่แผงลอยก็ควรมีโอกาสที่เข้าไปนั่ง อย่าไปดูถูกว่าเขาไม่มีความรู้แต่เขาก็คือประชาชนคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของประเทศในขณะเดียวกันที่พวกคุณเนี่ยนะคะมีมีวุฒิการศึกษามีหน้าที่การงานที่ดีนะคะคุณยังเข้าไปนั่งได้ แล้วทำไมเวลาที่คุณพิจารณาหรือออกกฎหมายอะไรต่างๆประชาชนกลับไม่มีสิทธิ์อะไรเลย เสร็จแล้วพอเวลาที่มีการร่างกฎหมายเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนพวกคุณก็จะตีตกไม่ว่าร่างกฎหมายฉบับไหนที่ยื่นเข้าไปในสภาถ้าสวไม่เห็นด้วยนะคะ ถ้าสวเนี่ยนะหนึ่งในสามไม่เห็นด้วยคือทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ แล้วจะให้แล้วจะให้คิดยังไงฮะนอกจากจะคิดว่านี่มันคือพ่อทุกสถาบันหรือไง คือถ้าสวไม่เอาด้วยเพราะนั้นพวกพวกนี้เขาก็เลยหยิ่งยโสเพราะว่าความสำคัญอยู่ที่ตัวเขา นะคุณจะเสนอกฎหมายอะไรไปก็แล้วแต่ถ้าสวไม่เอาด้วยหรือสวต้องเอาด้วยหนึ่งในสาม กฎหมายนั้นถึงจะสามารถที่จะบังคับใช้ได้แล้วที่นี่ฉันถามว่า ตั้งแต่มีรัฐบาลมามีสวมา เห็นเขาเคยผ่านกฎหมายอะไรที่เป็นประโยชน์ของประชาชนบ้าง เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะที่ที่บอกว่าเสร็จแล้วเนี่ยพวกคุณเนี่ยในวันนี้ นะคะก็ยังมีการออกมาเสนอให้แก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญปมนายก อ่าควรจะอยู่ได้โดยไม่มีกรอบ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยนะฮะมึงจะตายคาเก้าอี้กันเลยก็ได้ ไม่ต้องมีกรอบอะไร เสร็จแล้วก็มาอ้างบอกว่าการที่ไปกำหนดบอกว่าแปดปีอะไรนู่นเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตย มันไม่ใช่ประชาธิปไตยตั้งแต่รัฐธรรมนูญเนี้ยร่างกันขึ้นมาแล้วฮะ แล้วก็ยังตีขลุมนะคะยังเคลมยังเอามาเคลมมันยังมาตีมึนอีกนะคะบอกว่า ก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะได้รับ ประชามติมา ประชาชนส่วนใหญ่ยอมรับ ถ้าไม่ยอมรับมันก็จะไม่มีการเลือกตั้งไงฮะ แล้วคนเขาอยากเลือกตั้งจุดประสงค์ที่เขาอยากเลือกตั้งเพราะเขาเขาอยากไล่คุณไง พอมีการเลือกตั้งเนี่ยนะถ้าเกิดเขาอยากได้คุณพรรคคุณที่ส่งลงสมัครหรือพรรคคุณที่ตั้งเป็นพรรคการเมืองมามันต้องได้คะแนนเสียงท่วมท้นจนสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้เลยสิ แต่ว่านักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่พวกคุณพยายามกีดกันและทำลายเขานั้นน่ะกลับกลายเป็นว่าเขาเป็นพรรคการเมืองที่ลงเลือกตั้งแล้วกลับได้เก้าอี้เยอะที่สุด อันเนี้ยดิฉันบอกว่าสลิ่มทั้งหลายมึงไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอคะ มันยังจะตะแบงกันไปไหน คนที่มาจากการเลือกตั้งนะคะเขามีวาระแค่สี่ปี แล้วภายในสี่ปีเนี่ยนะคะมรสุมของเขาก็อยู่ที่ฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แน่นอนเสมอไปว่าถ้าคุณได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยนะคะคุณจะอยู่จนครบเทอม เหมือนอย่างรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็อยู่ไม่ครบเทอมเหมือนอย่างรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็อยู่ไม่ครบเทอม อยู่ไม่ถึงแปดปีเพราะอะไรเพราะว่าในสภาฝ่ายค้านนะเขาก็มีหน้าที่คานอำนาจกับคุณ ดังนั้นดิฉันบอกว่าพวกนี้พยายามที่จะด้อยค่าและทำให้นักการเมืองนั้นเนี่ยนะคะดูเหมือนกับว่าไม่มีศักยภาพ